สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับอาร์มนิสสันชอยละวันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ กำลังมองหารถใช้งานนะครับอาร์มมีนิสสันนาวาร่า Single Cab ครับหรือ รถตัวกระบะตอนเดียวนะครับ มาเป็นข้อเสนออีกหนึ่งตัวเลือกให้ลูกค้านะครับ และอาร์มก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับโดนใจแน่นอนนะครับ แต่อันดับแรกเราไปชมรอบตัวรถกันก่อนนะครับ ก็ชมไปแล้วนะครับสำหรับโดยรอบตัวรถนะครับ ว่าสวยและถูกใจลูกค้ามากแค่ไหนนะครับ และสำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับนิสสันนาวาร่าตอนเดียวตัวนี้นะครับ ออกรถกับอาร์มนะครับ ใช้เงินเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ และยังไม่พอครับ สิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นครับ ซื้อนิสสันนาวาร่า Single Cab ตอนนี้นะครับอาร์มแถมทองคำหนัก หนึ่ง บาทให้คุณลูกค้าฟรีไปเลยครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่ออาร์มมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ นะครับ อาร์มขอฝากนิสสันนาวาร่า Single Cab เอาไว้ให้ลูกค้าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะครับสำหรับวันนี้อำลาไปก่อน สวัสดีครับ